สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องของดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด สิบสอง ลัคนาราศีค่ะ ซึ่งแต่ละลัคนาราศีนะคะ ความหมายจะไม่เหมือนกันนะคะและในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ดาวพระอังคารนะคะ และดาวพระศุกร์อยู่ร่วมราศีกันเช่นนี้นะคะ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรค่ะ จะหมายถึงนะคะ ความขยันในการหาเงินหาทอง ขยันในการหาโภคทรัพย์นั่นเองรวมไปถึงนะคะ ขยันในเรื่องของความรักความผูกพันนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้านี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ บางท่านนะคะ อาจจะเอาบ้านนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีที่ว่างนะคะ ที่ที่ท่านไม่เคยเอามาทำอะไรช่วงนี้ก็อาจจะมีความคิดนะคะ ว่าเอาที่ตรงนี้นะคะ มาขายเกี่ยวกับอาหารการกิน หรือบางท่านอาจจะเปิดขายของเกี่ยวกับของฟุ่มเฟือยของใช้ประจำวันของสวยๆงามๆเสื้อผ้าอาภรณ์ค่ะ โดยขายในลักษณะเป็นออนไลน์ แล้วก็มีการขนส่งแบบ Delivery ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรมักจะมีอาชีพหลายๆอาชีพในเวลาเดียวกันนะคะ จะเห็นได้ว่าดาวพระเสาร์ทับที่ลัคนาของท่านตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสาม ส่งผลถึงสองปีครึ่ง เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ จะมีความอดทนมากๆเลยค่ะ และเป็นคนที่หาเงินเก่งพอสมควรนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะมีธุรกิจส่วนตัวแล้ว แล้วก็อาจจะมีงานใหม่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้ และงานที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไปตรงจุดนี้นะคะ ก็มีความเด่นพอสมควรค่ะ รวมไปถึงนะคะ งานที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆ การขายของออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็จะส่งผลดีให้ท่านเช่นเดียวกันนะคะ หรือบางท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะมีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็สามารถนะคะ เอาตรงจุดนี้ขึ้นมาทำอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็จะส่งผลประโยชน์หรือส่งผลให้ท่านนะคะ ได้โชคลาภโชคลาภตรงนี้ก็คือรายได้พิเศษเข้ามานั่นเองนะคะ ซึ่งในวันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าท่านก็มีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากเลยนะคะ การเงินไหลมาเทมานะคะ ถึงแม้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านอาจจะมีการเงินเข้ามาเด่นดีพอสมควรแต่ก็หลังจากวันที่ สิบสาม เป็นต้นไปนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีรายจ่ายนะคะ ที่โดดเข้ามารายจ่ายที่ท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อน ก็เป็นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ บริหารในเรื่องการเงินให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะนะคะอาจจะมีคนรอบข้างเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมาขอหยิบยืมท่านโดยที่ท่านไม่รู้ตัวมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้มีสตินะคะ ช่วงประมาณต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็อยากจะฝากชาวลัคนาราศีมังกรนะคะท่านจะทำอะไรท่านจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆท่านจะมีธุรกิจใหม่ๆที่ท่านคิดจะทำนะคะช่วงระยะเวลาต้นๆของเดือนกุมภาก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะเวลาจะพูดอะไรก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะอาจจะกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างอาจจะกระทบกระทั่งกับคนที่ร่วมทำงานกับท่านก็เป็นไปได้ค่ะและถ้าในช่วงต้นๆเดือนเช่นเดียวกันนะคะจะมีการเซ็นสัญญาอะไรนะคะก็ขอให้อ่านให้ดีๆนะคะจะได้ไม่มีปัญหาในวันข้างหน้านั่นเองค่ะ และดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์นี้นะคะก็ยังมีความหมายถึงขยันในเรื่องของความรักความผูกพันนั่นเองก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีรักใหม่เข้ามานะคะ แต่ช่วงนี้นะคะก็ยังไม่เปิดเผยนะคะบางท่านก็อาจกำลังดูใจกันอยู่หรือบางท่านก็อาจจะมีแล้วก็เป็นไปได้ค่ะแต่ยังเปิดเผยไม่ได้นั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในเรื่องของความรักความผูกพันก็ให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะมีสติและก็พิจารณาตรงนี้ให้ถี่ถ้วนนะคะเพื่อจะได้มีความรักที่ดีและก็ไม่มีปัญหาในวันข้างหน้านะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าช่วงนี้นะคะถ้าท่านทำอะไรนะคะที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถนะคะหรือเอาตรงจุดนี้นะคะมาทำอะไรให้เป็นเงินเป็นทองมาทำอะไรที่ให้ได้รายได้พิเศษเข้ามาก็จะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ในการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีมังกรค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรนำตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ